ค่ะกราบสวัสดีนะคะ สมาชิกทุกคนด้วยจ้ะก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดไลค์ให้แอดบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้แก่แอดบีการกดไลค์คือการให้กำลังใจนะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเราด้วยจ้า เดี๋ยวเราจะมาที่ลาวสตาร์กันก่อนเลยนะลาวสตาร์วันที่ 24 เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 นะคะ สายลูดให้ลูด 5 นะคะ แล้วก็ วิน 8 9 4 1 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะนะคะ เจาะให้เป็น 51 98 41 4 8 1 5 1 9 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียว SB ให้เป็น 5 นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นดาวโจนส์ VIP จะให้วิ่ง 2 ลูด 7 วิน 0 4 3 1 จับมัดกันเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็น 7 1 2 0 4 3 4 7 1 2 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 7เด้อจ้า ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกตินะคะ ให้วิ่ง 8 ลูด 0 วิน 1 4 5 6 นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็น 7 0 4 6 8 1 6 8 1 7 0 4 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0เด้อจ้า ตามนี้เลยนะ แล้วถ้าใครสนใจยังอยากเข้าห้อง VIP นะคะแอดบียังรับอยู่อีก 20 คนนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ID ของแอดบี UUUI 2424 นะ เดี๋ยวจะรอบหน้านะคะ อาทิตย์หน้าจันทร์หน้าจะมีค่าเข้าห้อง VIP 200 บาทตลอดชีพเด้อจ้ะ ถ้าใครไม่รีบเข้าตอนนี้นะจ๊ะ เสียโอกาสเลยนะคะ จะมีค่าเข้า VIP แล้วนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ